สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมด้ามงาฝักงาแล้วหลวงพ่อลุ่งนะคะด้ามม้าด้ามงาฝักไม้นะคะขออภัย นะคะทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะมาเผยแผ่พุทธคุณครูบาอาจารย์นะคะทุกท่านนะคะ มามารับชมกันเลยอันนี้ด้ามงาฝักงานะคะ มีดเล่มนี้สองกษัตริย์นะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ขนาดพกพานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เจ็ดนิ้วครึ่งเฉพาะใบสี่นิ้วสี่นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะแหมนี่ก็จะเป็นเงินนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ แหมก็จะเป็นเงินนะคะนี่ค่ะนาคเนี่ยนะคะนี่เงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะเล่มนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวย งาก็จะฉ่ำฉ่ำนะคะ สีแบบน้ำผึ้งเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ ฉ่ำเป็นต้นเทียนเลยนะคะเหลืองเป็นต้นเทียนเลยต้นเทียนขออภัยค่ะ แล้วก็ ดูความใส่ นี่ค่ะ ดูแหมดูความละเอียดนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ การเข้าแหมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากเรามารับชมทั้งในกันนะคะนี่ค่ะงาช้างก็จะแห้งนะคะทุกท่าน มีอายุประมาณแปดสิบปีขึ้นไปแล้วนะคะทุกท่านนะคะ นี่นี่อันนี้เป็นลายน้องสิงห์นั่นเองนะคะมีดนี่ค่ะ นี่ก็จะกระหนกดอกไม้นะคะทุกท่าน ลายน้องสิงห์ ลายที่คนนิยมชมชอบอีกลายหนึ่งนะคะทุกท่าน พุทธคุณของหลวงพ่อเดิม ศักดิ์สิทธิ์นะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากถ้าเรามีไปไว้บูชาสักเล่มหนึ่งนะคะ อาจจะติดกระเป๋าไปไหนมาไหนนะคะผู้หญิงก็จะใส่กระเป๋าตะพายกระเป๋าตังนะคะที่เราไปไหนมาไหนเราจะพกพาด้วยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะนี่ค่ะ ถ้าเป็นท่านชายก็เอาใส่กระเป๋าเนาะมีกระเป๋าหลายหลายอย่างที่ให้ ท่านชายเลือกแล้วก็อาจจะเป็นเอากระเป๋า เป็นแบบของผู้ชายนะคะคาดหน้าอกนะคะทุกท่านหรือว่าเป้นะคะนะคะ มีความสวยงามฉ่ำมากนะคะทุกท่านนะคะ พุทธคุณท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังปราบพวกผีปีศาจเนาะลมพัดลมเพก คุณใสคนโดนของไล่พวกปราบพวกผีปีศาจวิญญาณล่อนเล่นะคะทุกท่านนะคะ ผีทเวสีที่ที่เราไปไหนมาไหนเราไม่รู้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นก็อาจจะ ไปเดินทับที่เขาที่บางคนก็ยังมีอยู่นะคะที่ว่าผีเข้าหรือว่าวิญญาณ นะคะวิญญาณเข้าเนาะบางทีก็ต้องใช้มีดนี้แหละค่ะ ทำพิธี ออกเอาไป ทำพิธีแล้วก็ปราบผีวิญญาณที่ล่อนเล่เนาะบางครั้ง เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าบางครั้งดวงเราตก จิตอ่อนอะไรนะคะ นี่ค่ะสันมีดก็จะสวยงาม มีดเล่มนี้สวยงามมากนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ให้ทุกท่านพิจารณาว่า มีดเล่มนี้อายุกี่ปีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ ก็ บูชา ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อน้ำนะคะทักทายมาเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักเจ็ดนิ้วเฉพาะใบสี่นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ทุกท่านนะคะ มีความเก่าความแก่ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่าน เหมือนกับหลวงพ่อเดิมเลยท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ ทุกท่านนะคะวัดก็ไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะ หลวงพ่อรุ่งนี้ท่านอยู่วัดหนองสีนวลอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ วัดของท่านนะคะ แต่หลวงพ่อเดิมก็ห่างจาก วัดหนองสีนวลไปไม่ไกลนะคะ นะคะ ทุกท่านเลยค่ะท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะนะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ นะคะ สวยงามมากนะคะนี่ค่ะ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะที่เขาเอามาทำนะคะ รัดด้วยทองฝาบาทนะคะทองเหลืองนั่นเองนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะมีดเล่มนี้มีเสน่ห์และมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ บารมีของหลวงหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านนะคะ เปลวเปลวเพลิงนะคะลายเปลวเพลิงเสมาเปลวเพลิงนั่นเองนะคะดูข้างนะคะทุกท่านการ เข้าข้างแล้วก็มวลสารนะคะที่ หลวงพ่อรุ่งท่านปลุกเสกนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะมีดเล่มนี้นะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะทุกท่านเลยค่ะนี่ก็รอยกระถานะลงกระถาอาคมรอยจานนั่นแหละค่ะ งานี้ก็เป็นงาที่แก่นะคะ อายุยาวนานเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะ งาสวยมากนะคะทุกท่านนะคะสำหรับพกพาไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ค่ะพุทธคุณเหมือนกันเลยครอบคลุมทุกด้านนะคะทุกท่าน ลมพัดลมเพปราบพวกผีปีศาจหรือว่าเรามีร้าน ค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะทุกท่านค่ะ บูชาท่านไปติดร้านเลยนะคะติดใส่กระเป๋าตังตะกร้าตังนะคะทุกท่านนะคะ เราจะได้รอดปลอดภัยสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาอันไหนไม่ดีท่านก็จะปัดเป่านะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะฝังตะกรุดนะคะนะคะ เงินทองนาคนะคะทุกท่านค่ะเงินทองนาคนะคะนี่ค่ะ มีดหลวงหลวงพ่อรุ่งนี้ท่านจะมีฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะดูตรงนี้จะฝังลึกล่องลึกเลยนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ มาพูดคุยค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ ราคาจับต้องได้ทุกท่านมีสิทธิ์บูชาเอาไปเป็นเจ้าของได้นะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบ ให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ